พาชมความปังของเครื่องทำผม Dyson รุ่นใหม่ Dyson Airwrap Co-anda ทู เอ็กซ์ นี่เป็นรุ่นล่าสุดในตระกูล Airwrap ที่ครองใจผู้ใช้งานมาแล้วหลายต่อหลายคนค่ะ Coanda ทู เอ็กซ์ อัปเกรดมอเตอร์ข้างในเป็น Hyperdymium ทู ลมเป่าแรงกว่ารุ่นก่อน เป่าแห้งและแต่งทรงได้ไวขึ้น Coanda ทู เอ็กซ์ มาพร้อมหัวเป่าที่แต่งผมได้ทั้งเป่าแห้งธรรมดา ม้วนลอน volume หรือว่ารีดตรงค่ะ โดยหัวใหม่ที่เปิดตัวเฉพาะรุ่นนี้ก็คือ Air Smooth สำหรับหนีบผม ที่จะหนีบเข้าหาผมเราอัตโนมัติเมื่อกดปุ่ม ไม่ต้องใช้แรงหนีบเองเลยค่ะ ทำให้ผมตรงด้วยความร้อนจากลมเป่าไม่ใช่แผ่นหนีบ ช่วยลดความร้อนที่เข้ามากระทบเส้นผมโดยตรงนั่นเองค่ะ สำหรับการใช้งานนะคะ ก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้สักหน่อย อาจจะไม่ได้สะดวกเท่ากับเครื่องหนีบผมที่เราใช้กันมาโดยตลอดนะคะ แต่ว่าก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบหนีบผมบ่อยๆ แล้วก็อยากจะรักษาเส้นผมให้สุขภาพดีค่ะ Dyson Airwrap Co-anda ทู เอ็กซ์ เริ่มวางขายในตลาดต่างประเทศแล้วในราคาทั้งเซ็ต เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ หรือราว สามหมื่น กว่าบาท ส่วนการวางขายในไทยนะคะ ก็ต้องรอติดตามวันที่และราคากับทาง Dyson ประเทศไทยต่อไปค่ะ